ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับจะมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นครับผมครับสำหรับตัว AE 12 ครับแต่ตัวเนี้ยต่างกับตัวเก่ายังไงครับตัวเนี้ยเป็น V2 ครับพัฒนามาจาก AE 12 ตัว V1 ครับผมครับตัวนี้ผมพัฒนาอะไรบ้างครับผมครับไม่ว่าจะเป็นครับทางด้านเสียงแหลมครับตัวนี้ก็ใส่เป็นตัว DO เข้าไปเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ครับผมครับปากแหลมครับก็เป็นปากอย่างนี้ใส่ให้เลยครับสำหรับตู้ลายเลยครับความซิปความคมถือว่าได้แน่นอนสำหรับตัวนี้ครับผมครับพร้อมด้วยดอกเสียงกลางครับนี่ครับ12 นิ้ว EV ครับนี่ให้ไปเลยครับผมครับสำหรับ 1 ดอกสำหรับตัวนี้ครับผมครับแล้วตัวนี้เราจะทำ2ราคาครับสำหรับใครที่อยากใช้งานง่ายๆจาก cover เขาเลยครับก็แนะนำใส่ Network ครับราคา 9,900 บาท ถ้าใครไม่เอา Network ครับราคา 8,900 บาท เป็นระบบ 2 ทางได้เลยสำหรับในตู้ครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับดอกก็ถือว่าคัดสรรให้เป็นรุ่นใหญ่เลยสำหรับตัวนี้ครับเพื่อให้เหมาะกับตู้นี่เลยครับดอกเสียงกลางครับเราก็ออกแบบให้เข้ากับตู้ตัวนี้ไม่ว่าเป็นปากแหลมไม่ว่าเป็นตูดแหลมการต่อของถี่ถือว่าดีมากอย่างแหลมนี่ครับตัดต่ำไปเลยครับ 1,500 เฮิรตซ์ได้เลยสำหรับตัวนี้ถือว่าตัดต่ำได้ดีมากเสียงกลางครับก็ทำงานถึงแค่ 1,500 เท่านั้นที่เราออกแบบตู้ตัวนี้ไว้ครับผมครับทีนี้มาดูการดีไซน์ตู้ว่ามีความพิเศษอะไรบ้างครับผมครับการดีไซน์ตู้ก็มีอย่างเห็นไหมครับตรงนี้ที่เราทำไว้เพราะว่าลำโพงอยู่ข้างครับหน้าตู้เป็นตะแกรงปั๊มฟีเจอร์โลโก้เอกซาวตัวใหม่กับตัว AE Mark 2ของเราว่าข้างในมีอะไรบ้างครับผมไปเปิดกัน นี่ครับข้างในของเขาก็ถือว่าออกแบบดีไซน์เป็นพิเศษหลายอย่างไม่ว่าเป็นด้านตรงข้างลำโพงก็จะมาเก็บชิดขอบซ้ายขวาเลยนะครับผมครับเพื่อให้ลำโพงครับใบต่อไปครับอยู่ติดกันมากที่สุดใกล้ชิดกันมากที่สุดสำหรับตัวนี้ไม่ว่าเป็นข้างในครับก็มีการดามไม้ด้วยเพื่อให้มันสั่นเวลาเราเปิดครับในตู้ก็มีใยแก้วอะไรครบทุกอย่างสำหรับใบนี้ถือว่าเป็นใบที่สมบูรณ์รุ่นที่เราออกแบบมาครับผมครับแหลมครับก็ใส่ได้2แบบครับสำหรับใครที่ชอบแหลมที่เป็นสายแบบกักๆหน่อยก็แนะนำตัวนี้ครับถือว่าตอบโจทย์ถ้าใครชอบสายแบบนิ่มนวลก็ใช้คอมพิวซี2ตูดก็ใช้ได้แต่ราคาก็แพงขึ้นแต่ความแรงตัวนี้แรงกว่าตอบโจทย์กว่าแน่นอนครับผมครับทีนี้ทางด้านช่องลมครับช่องลมก็อยู่ข้างบนครับตรงนี้ครับเป็นช่องลมขาออกของเขาครับเพื่อสร้างความถี่ mid low ช่องลมเราออกแบบไว้สร้างความถี่บางความถี่ที่เราต้องการที่ลำโพงมันเปิดไม่ได้ครับผมไม่มีในลำโพงเราก็สร้างในตู้เราได้เลยสำหรับตัวนี้ครับตัวนี้ตัดได้ถึง 80 เฮิรตซ์เลยนะครับสำหรับนี้ถือว่าเป็นลำโพงที่แน่นอนมากสำหรับ Soundtrack ตัวนี้ครับผมครับแล้วก็ด้านข้างครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านหูจับลูกยางก็มีทั้ง4ตัวครับเวลาตั้งพื้นไม่ต้องกลัวเสียหลอกครับผมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านชุดแขนครับโลโก้เอกซาวมีอยู่แล้วเต็ม 100% ครับไม่ว่าเป็นทางด้านงานสีครับรับรองว่าเนียบแน่นอนสำหรับงานสีถือว่าคุ้มมากครับผมครับด้านหลังครับนี่ครับมีเพจหลบฝนให้ครับผมมีโลโก้เอกซาวแล้วก็จะมีชุดแขนอยู่ตรงนี้ครับชุดแขนบอกเบอร์บอกองศาทุกอย่างครับเวลาแขนจะได้ง่ายในการทำงานเยอะมากขึ้นครับผมครับตัวนี้ก็ถือว่าออกแบบมาอีกหนึ่งรุ่นที่ผมตั้งใจออกแบบมาครับจะต่างกันตัว Mark 1ไงครับคือ Mark 1ข้างหน้าครับข้างหน้าลำโพง เขาจะเป็นทางด้าน horn load เยอะมากขึ้นครับทางด้านปั้น mid low เยอะมากขึ้นแต่ตัวเนี้ยเราทำให้ลำโพงมาชิดกันมากขึ้นครับเพื่อลดจุด phase เวลา แขนหลายๆตัวครับจะได้มา fade กันครับบางเอาทีให้มันเสริมกันเยอะๆมากที่สุดครับผมครับแล้วก็จุดต่างอีกครับ Mark 1อาจจะไม่มีดอกที่เป็นประจำของมันครับเพราะตัวนั้นอ่ะเราออกแบบใส่ได้ทุกดอก แต่ตัวเนี้ยเราออกแบบใส่ดอกนี้ดอกเดียวครับเข้าที่ดอกเดียว สร้างความถี่สำหรับดอกนี้ดอกเดียวครับทำให้เป็นจุดเด่นของเขาครับผมครับแล้วก็ทางด้าน network ลูกค้าก็สามารถทำได้ครับคือบางคนไม่อยากได้ network ก็ตัดออกมาเลยครับผมครับ900 บาทก็เหลือแค่ 8,900 บาท ถ้าใครอยากต่อใช้งานง่ายๆมี network ก็แค่ 9,900 ก็สามารถใส่ตู้เส้นเดียวก็สามารถดังทั้งกลางทั้งแหลมได้เลยครับผมครับโอเคครับเป็นหนึ่งรุ่นที่ผมแนะนำครับ AE 12 Mark 2 ครับจากเอกซาวด์ครับผม